強くなれる理由を知った僕を連れて進め。
จิบจิบ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ จีบ ฮะอะไรนะถ่ายแล้วเหรอเดี๋ยว วางกล้องก่อน เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับนีโตะและช่องนีโตะ V2 ของเขานะครับวันนี้ผมมียาคู24 ขวดหรือว่า2โหลเลยนะครับ24 ขวด พอดีเลยนะครับ และนี่ก็คือ เหยือกที่ผมจะเอามาใส่ในวันนี้นะครับโลโลโล test เฮ้ยเสียงเหมือนกล้องเหมือนไมค์เลยครับฮัลโหลฮัลโหล test ซื้อยาคู มาส่งโล ไม่รู้จะกินยังไง ให้มันหมดเหยือกที่มีกลัวท้องเสีย โดสตาโอ้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามา ทำให้มันดีๆดีกว่านะ ผมจะเริ่มพิธีกรรมแล้วนะครับจงฟังและปลาบปลื้ม <laughs> วันนี้เราจะมาท้าความตายกันนะครับไม่รู้จะตายหรือเปล่าจริงๆผมเห็นคนทำคลิปยาคูหลายคลิปมากนะครับอย่างเช่นคลิปนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับจะเห็นว่าเขากินบางคลิปกินเป็นร้อยขวดก็ไม่เป็นอะไรนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมอยากทำคลิปนี้เพราะว่า ระยะหลังมาเนี้ยผมร้องเพลงซื้อยาคูบ่อย มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับอย่างที่ขึ้นไว้ตอนต้นคลิปแล้วว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดโดยเฉพาะเด็กๆเล็กๆนะครับผมตอนเด็กๆเคยไหมที่แบบว่ามีแบบเหมือนกับเขามาแจกยาคูอ่ะแล้วแบบแช่เย็นๆเจี๊ยบๆเลยนะครับ แจกให้เด็กๆคนละ1 ขวดผมตอนนั้นผมก็แบบว่าชอบยาคูมากก็ไม่รู้ทำไมนะมันจะมีหลอดอย่างเงี้ยนะครับหลอดเล็กๆแถมมาให้เป็นหลอดเฉพาะของยาคูเลยนะครับผมไม่ค่อยเห็นหลอดอย่างนี้ที่ไหนเลยนะนี่ครับยาคู1 ขวดแรก รสชาติที่คุ้นเคยครับแต่ว่าเขาห้าม ดื่มเกินวันละ 1-2 ขวดนะเพราะว่าน้ำตาลมันเยอะเกินถ้าจะกินประจำก็ 1-2 ขวดก็พอแล้วซื้อยาคู ขวดที่2ลองจังเลยเพลงนี้ เชื่อไหมผมเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีดาบพิฆาตอสูรมาผมไม่ได้ไปซื้อยาคูมากินเลยจริงๆนะถ้ากินไปด้วยดูดาบพิฆาตอสูรไปด้วยนี่อาจจะเป็นอีก feeling หนึ่งตอนนี้ผมก็กิน2 ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ไปคือเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างคนปกติและคนบ้านะครับเราจะทำการกินทั้งหมดนี่อีก22 ขวดใส่ในเหยือกนี้นะครับ ฮ่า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 อร่อยมาก โอ้ย กินไปเท่านี้แล้วนะครับก็แบบคือถ่าย TikTok ไปด้วยกินยาคูไปด้วยผมจะกินหมดปะวะ ใครเคยกินยาคูแล้วเมาไหมครับกิน2 ขวดมันอาจจะไม่เมาแต่ว่าถ้ากินแบบเป็นโหลอย่างเงี้ยอาจจะเมานะครับ <laughs> เมายาคู มา ฉลองให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ เสด็จพ่อโอดินคงภูมิใจในตัวข้า <laughs> ให้นกช่วยกินได้ไหมเนี่ย จิบจิบ จิบจิบจิบ ไม่ได้เดี๋ยวนกเปียก มาต่อ ซื้อยาคู โอ้ย มันสุดยอดจริงๆมาลมหายใจฟ้าผ่า กินทีเดียวหมดไม่ได้ว่ะเดี๋ยวอ้วก ผมจะปกป้องเนสโกะจางเอง ตอนนี้เราจะทำการ อิ่มเติมนะครับ ให้ครบ24 ขวดไปเลยนะครับเราจะได้แบบว่า ตายไปเลยนะครับไม่ต้องทำ YouTube อีกแล้ว อย่าลอกเลียนแบบเป็นเด็ดขาดนะครับมาเติมกันอีก เอาให้ครบ24 ขวด อิ่มไปเลยทีเดียวนะครับ คนอะไรกินยาคู24 ขวดแล้วไม่ตาย อะไรที่มันทำให้เราไม่ตายแล้วแบบทำร้ายเราอ่ะ แต่เรารอดมาได้อ่ะมันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะครับ ก็คือแบบดีท็อกไง เวลาดีท็อกก็แบบ ท้องมันก็จะโล่งไงจะได้ไม่อ้วกนะครับจะได้ไม่ขี้นะครับ เพราะว่าขี้หมดแล้ว <laughs> เวลาไปสู้กับอสูรก็แบบ ไม่ต้องกลัวอสูรจนขี้แตกเพราะว่าไม่มีขี้ให้แตกแล้วละครับ ขี้แตกไปหมดแล้ว <laughs> มา เท่าไหร่แล้วเนี่ย22 ขวดนะครับ อ๋อ พระเจ้าช่วย มันมีแลคโตบาซิลลัสขวดละกี่ตัวนะ แลคโตบาซิลลัสเป็นจุลินทรีย์ที่แบบว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแต่ถ้ากินเยอะเกินไปมันก็จะแบบ อาจจะทำให้ ท้องเสียได้เป็นยาระบายแบบเป็นยาถ่ายเลยนะครับ ข้าวเหนียวส้มตำเมื่อวานต้องใส่จะ ออกมาหมดแน่เลย ตอนนี้คือแบบ24 ขวดวางอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคนครับ หน้าผมเริ่มเครียดไหมครับ ผมว่าหน้าผมเริ่มเครียดแล้ว ตอนแรกก็แบบว่ารู้สึกฮึกเหิมตอนนี้แบบเริ่มเครียดแล้วครับ เฮ้ยหน้าแกเริ่มเครียดนะทำไมแกหน้าแกเครียดจัง เคยกินยาคูแล้วแบบมันมีแบบ ริมๆของนมอยู่ตรงคอป่ะครับ เป็นไงปะ ก็คือ กินผมคิดว่าถ้ากินเยอะมันจะยิ่งมีเยอะนะแต่ว่าแปลกนะครับลื่นคอมากเลย โอ้ย อิ่มวะ อิ่มมากเลยเหลือแค่นี้ อิ่มมาก โหยตายไหมเนี่ย ผมต้องแบบปลดเข็มขัดก่อนนะเข็มขัดของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันแน่นมากครับทำให้ผมกินได้น้อยผมจะถอดเข็มขัด เพราะว่ากินถึง2 ลิตรเนี่ยมันไม่น่าที่จะแบบ มีชีวิตอยู่ได้ง่ายๆมาครับต่อ ผมว่าจะอ้วกก่อนที่จะขี้แตกนะ2 ลิตร โอ้ ถ้าผมแบบว่า เป็นอะไรไปนะ ผมขอ มอบ สมบัติ ที่มีทรัพย์สินที่มีทั้งหมดให้กับ เนซึโกะทันจิโร่และอิโนสุเกะ คนละเท่าๆกันนะครับ อ๋อ แล้วนี้ นี่มันเส้นทางนักกินจุ นักกินยาคูจุ โอ้ยตอนนี้รู้สึกเบาหวานขึ้นแล้วครับ น้ำตาลขึ้นมากเลยครับรู้สึกแบบ มึนๆง่วงๆนะครับ อ๋อ มาครับสุดท้าย อิ่มเกิน โอ้ อิ่มเกิน ไม่ไหว โอ้เมื่อกี้เข้าห้องน้ำไปเกือบอ้วกแตกแล้วครับ นี่คือเศษซากอารยธรรมที่เหลืออยู่ กินไม่หมดจริงวะเหลือแค่นี้แหละนะ ไม่ไหวแล้วจะอ้วก ตอนนี้ก็คือจะอ้วกแล้วก็สักพักก็จะท้องเสีย พอถ่ายคลิปนี้เสร็จก็คือต้องถ่ายคลิปใช้ชีวิตในห้องน้ำ24 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ อยู่ในห้องน้ำ <laughs> เตรียมพร้อมไว้ตลอด <laughs> โอ้ยจะอ้วก ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิโตะ Channel